พอจะไปอย่างพอ
ที่เป็นตื่นเครื่องดื่มให้คนว่าครับ
ซื้อเครื่องดื่มให้คอนวอย
ครับ
มามาอย่างบัดนี้
มายืมเงินน้ำหัวหน้าเหลิมครับ
บ่แม่นเรียกน้ำใสตัวพ่อ
ฮะ
อย่าว่าเรียกน้ำใสเด้อ
เรียกน้ำใส่
เอาบัดที่นี่พี่
บ่ให้ยืมเด้อ
โอ้ยสาขาใหญ่อย่างเลยขึ้น
บ่ให้ยืม
หาไงครับ
บ่ให้ยืมเฮ็ดจังไดบัดนี้
ผมเอาให้เลยครับ
เอาให้เลย
ผมเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
มิง
พี่น้องครับ ที่แรกผมมาที่มายืมเงินน้ำพระเอกเหลิมครับนี่เพิ่นมาว่าให้ยืมครับ
ครับ เออ
เพิ่นสิเลี้ยงเองเลยครับ
เมง
บ่แม่นหยังดอก
ขอบคุณหลาย ๆ ครับผม
สาธุนำเด้ อ
ผมมัน ผมเคยเป็นคนว่อยมาก่อนนะ
เออเอออีหลีพี่น้อง
ผมหูว่ามันลำ
วันนี้แม่สุพรก็โอนมาให้แล้ววันนี้เมื่อนี้พระเอกเหลิมมาเลี้ยงของแม่
หนึ่งโอ
มือไม่
สุพรมืออื่น ผม้สิไปซื้ออยู่
ย
อืม
อ่านเมืองสวงก็ได้ครับ
สอง
โอ้สิยกยอด
สามสี่ห้าหก
เมื่อนี้พระเอก
เอา
เจ็ด
แมน
พระเอกเพิ่
แปด
อยู่แมนอยู่
นเพิ่นเพิ่นสิเลี้ยงครับ
เอาไอ้เติมใส่สองร้อยผมมีแปดร้อยนี่
แปด มีอีกบ่ไอยืมกันเนี่ย
เอาให้เรา
เดี๋ยวไอออกซอย
เก้า
ขอบคุณแม่สุพรบุญปัดนะครับของคุณแม่
เก้า ไอออกซอยสามร้อย
เดี๋ยวยกยอดไปอัน
ยี่สิบ
มืออื่นอำเภอเมืองสวงครับ
ครับ
มือนี้พระเอกเหลิมกับพระเอกเกมบอลนะครับ
ครับ
อืม
ขอให้ FC
นั่งอย่างนี้พร้อม
นางเอกแน่นำ
หลายๆขอให้ร่ำร่ำรวยๆขอให้
โอ้ยนี่
สา
ปังๆนะครับเด้อขอให้พวกมาไล่ขอให้ได้เงินเทียมเออเงินแถมหลายๆ
สาธุค่ะ
ครับ
ซึ่งนางเอกแนนพระเอกเกมบอลแล้วก็
มา มาให้พรคือหลวงพ่อ
พระเอกเหลิมนะครับ สาธุเด้อให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อหล่าเด้
ให้
ส
อให้ปังๆ
พรปาน
าธุ
ให้มีคนหักคนหอมคนหุ่ม
อืม
ปานมาหา
FC หลายๆเด้อหล่าเด้อสาธุขอบคุณหลายๆครับ
ให้พรคือจังมาหาเถอะค่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมถ่ายคลิปมาท่านเอาไหม
ครับ
โอ้ครับผม
ว่าหยังก่อนว่าหยังก่อน
อันนี้ที่แรกกันแม่สุพรบุญปัดเพิ่นโอนเงินมาให้
เดี๋ยวบอก
เพิ่นว่าไปซื้ออันเครื่องดื่มให้คอนว้อยเด้อลูกวันนี้
ครับ
กาดำบ่มีเงินสดก็เลยมายืมน้ำมันพระเอกเหลิมกับพระเอกเกมบอลวันนี้
โอ้ได้เพิ่มตัวบดี
เพิ่นว่าให้ยืมครับ เพิ่นว่าเพิ่นให้มาพันหนึ่งเพิ่นว่าอ้ายเอาไปซื้อเลย
เออ
อ่าเหลิมกับเจมส์บอลกับน้องแน่นที่เลี้ยงเองว่าซั่นขอบคุณหลาย ๆ เด้อลูกเต้าทั้งสามคน
ครับ
ขอให้ลำลำรวยๆขอให้ FC หลาย ๆ ขึ้นห้านใดไปเล่นงานใดก็ให้เงินแถมเต็มข้อเต็มถงเด้อล่ะเด้อสา
สาธุเด้อ สาธุสาธุเด้อให้มีผู้อันเอาทองมาให้อีกเด้อ
ธุสาธุ ขอบคุณแท่นคอนว้อยสุขุสุขคนเด้อลูกเด้อขอบคุณครับ
เห็นใจเห็นใจ ผมเห็นใจอีหลีผมเคยเป็นคนไหวมา
ครับ
ครับผมครับ
ก่อนไหม
สู้ๆเด้อพ่อ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ครับ
ส่วนของคุณแม่สุพรบุญปัดลูกขอยกยอดไปพรุ่งนี้นะครับ
ไปวันหน้าก็ได้ครับ
บอกว่า
ผมผมจะเดิน
ให้พรวันมาหา
เอาไปอ่านร้านเลย
ไปหัดละ ได้เงินแล้วไป
ที่ไปร้านค้าเขาถ่าเขาอยู่น่ะมันบ่มีน้ำกินไหม
เออครับพ่อ
มันบ่มีน้ำมันบ่มีน้ำแข็งเลย
เอาเปล่าเรียน
บุคคลสำคัญของเรา
ได้เงิน ได้เงินเราไปอะไรติ
ด้านเงินเราไปอาลาดครับพี่น้องครับ
ครับ
เขาจมมาบ่มีน้ำกิน
เปล่าแม่ก็สิปล่อย
ครับ
ให้
สู้ๆเด้อ
ให้พรปานมาหาเนาะ
เออให้พรปันมาหาแค่สีละเคยบวช
มาหาอย่างคือสิดากเลยอะเธอ
เอาก็ดื้อมาหาดื้อหลายก็ขี่กาก
โอ้
ไปไปโอ้ยเขาสิไม่ได้กินน้ำ
พี่น้องครับไปแล้วไปอ่องลองอ่องลองแล้วพุ่นไปแล้วพุ่นอ่องลองอ่องลอง
ไปห้องบัดนี้
ไปแล้ว ถือว่าได้เฮ็ดบุญแล้วนะครับสมผมได้นำมาน้ำพ่อแม่พี่น้อง
คือว่าข้างในมันก็ใสเติบด้วยเนาะนี่
เอาบุญน้ำกันเด้อใช่มันใสมากเลย
มันเป็นเซมันเป็นฟิล์มเซรามิกเนี่ย
ฟิล์มเซรามิก แล้วมันไม่ร้อนด้วยนะ
หอนที่เก่า.